ข้อมูลโดยละเอียดของหลินชิงเสีย หลินชิงเสียหรือแบรนจิตลิน คือหนึ่งในนักแสดงหญิง ผู้เป็นตำนานของวงการภาพยนตร์จีน เธอเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พศ 1954 ที่กรุงไทเป ประเทศไต้หวัน มีชื่อเล่นว่า หลินป้า และเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง 4 คน โดยมีพี่ชายหนึ่งคนและน้องสาวสองคน เธอสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายจากจิงเหมย Girls High School และเป็นที่รู้จักจากความงามอันโดดเด่น และบทบาทที่หลากหลาย ทั้งจากภาพยนตร์แนวโรแมนติก ดราม่า และกำลังภายใน ประวัติการแสดงและผลงานสร้างชื่อ หลินชิงเสียเริ่มต้นอาชีพการแสดงในปี 1973 ด้วยภาพยนตร์เรื่อง Outside the Window ซึ่งสร้างจากนวนิยายของนักเขียนชื่อดังอย่างฉงเหยา แม้ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ได้รับการอนุญาตให้ฉายในไต้หวัน แต่ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้เธออย่างรวดเร็ว และทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าหญิงแห่งภาพยนตร์รัก ในยุคที่ 70 และ 80 โดยมีผลงานที่โดดเด่น เช่น The Last Emperor 1976 และ My Heart is My Garden 1977 ในยุคที่ 90 หลินชิงเสียตัดสินใจย้ายไปฮ่องกง และได้พลิกบทบาทครั้งสำคัญ เข้าสู่ภาพยนตร์กำลังภายในและแนวแอคชั่น บทบาทที่ทำให้เธอกลายเป็นตำนานและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คือบทตงฟาง ปุ๊บป้าย ในภาพยนตร์เรื่อง Swordsman 2 1992 การแสดงของเธอในบทบาทนี้ที่ผสมผสานความสง่างาม และความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัวทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของภาพยนตร์กำลังภายในยุคใหม่ นอกจากนี้เธอยังได้รับคำชื่นชมอย่างสูงจากบทบาทที่ท้าทายในภาพยนตร์เรื่องอื่น ๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันหลากหลาย เช่นการแสดงเป็นตัวละครที่ซับซ้อนและน่าจดจำในภาพยนตร์ของหว่องกาไวอย่าง Ashes of Time 1994 และ Chungking Express 1994 ซึ่งภาพยนตร์เหล่านี้ช่วยเสริมสร้างสถานะของเธอให้เป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ช่วงเวลาสำคัญและชีวิตหลังการแสดง หลังจากประสบความสำเร็จสูงสุดในวงการภาพยนตร์ หลินชิงเสียได้ตัดสินใจประกาศพักงานแสดงอย่างเต็มตัวในปี 1994 เพื่อให้ความสำคัญกับชีวิตครอบครัว เธอแต่งงานกับนักธุรกิจชาวฮ่องกง ไมเคิลยิง และมีลูกสาวสองคนคือ หลินอ้ายหลิน และหลินเหยียนซิง แม้จะไม่ได้กลับมาแสดงภาพยนตร์อย่างเต็มตัว แต่เธอก็ยังมีบทบาทในวงการบันเทิงเป็นครั้งคราว โดยส่วนใหญ่เป็นการเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ และได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุด ในปี 2011 เธอได้รับรางวัล Lifetime Achievement Award from the Golden Horse Film Festival ซึ่งเป็นการยกย่องความสำเร็จตลอดเส้นทางการแสดงของเธอ นอกจากนี้ เธอยังผันตัวมาเป็นนักเขียน และได้ตีพิมพ์หนังสือหลายเล่ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถอีกด้านหนึ่งของเธอในฐานะนักสร้างสรรค์ ผลงานหนังสือของเธอได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านการเขียนที่ลึกซึ้ง และมุมมองที่เฉียบคม